วันนี้เราจะมาพันกิฟให้เป็นลายดาบคาตานะกันนะครับทุกคน วันนี้เราจะใช้ไม้ของอิโนสุเกะกันนะครับทุกคนนะ Demon Slayer นะครับ อันดับแรกผมก็ใช้กิฟเดิมนะครับทุกคนนะครับ ก็คือมันจะได้ไม่เปลืองนะครับทุกคน ตัวนี้ก็ลอกกิฟออกมาแล้วนะครับ ก็จะทำการพันแล้วนะทีนี้นะ ก็คือเราจะพันจากก้นเหมือนเดิมนะครับนะ ก็พันประมาณ2รอบเอาแน่นๆเลยนะครับ เพื่อป้องกันการหลุดนะครับ บริเวณนี้ก็ยืดให้เต็มที่นะครับ แต่ว่าอย่ายืดให้มันขาดนะ พันสัก2รอบแล้วก็สไลด์ลงมานะครับ เราจะทำการบิดสัก2รอบนะครับ เพื่อจะให้ด้านเหนือมันหันออกมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการคลี่มันออกนะครับนะ พอคลี่เสร็จนะครับ ก็หมุนอีกด้านหนึ่งมานะครับ ทุกคนนะก็ทำการบิดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สไลด์สไลด์ออกมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคน ก็ตอนบิดก็กะระยะดีนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เว้นช่องไฟให้มันสม่ำเสมอด้วยนะ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็ทำแบบนี้วนไปซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ทั้ง2ด้านนะครับ แล้วก็ทำการแกะเทปกาวแล้วก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ทุกคนนะ มันก็จะสุดตรงโคนมันพอดีนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับนะสำหรับการพันกิ๊บแบบลายคาตานะนะครับ ถามว่าใช้ได้จริงไหมนะครับ ก็ใช้ได้อยู่แต่มันไม่ค่อยถนัดมือนะครับ ทุกคน ถ้าเอาไปแบบว่าพันสวยๆแล้วแขวนติดฝาบ้านนี้ก็โอเคนะครับนะ แต่ว่าถ้าไปเล่นสนามจริงผมก็บอกไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ก็ไปลองทำตามกันดูนะครับ พันกิ๊บแบบลายคาตานะ